สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NV Neoverse ของผมวันนี้เรามีคลิปสุดพิเศษที่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง เพราะนี่คือการเดินทางสู่อนาคตของยานยนต์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน กับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ทรงพลัง แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับโลก คลิปนี้เป็นคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นด้วยแนวคิดเชิงจินตนาการของ เอ ไอ ทั้งหมดเป็นคอนเซปต์ที่ออกแบบเพื่อจุดประกายภาพอนาคตของโลกยานยนต์ ไม่ได้เป็นรถจริงในปัจจุบันแต่รับรองว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในปี สองพันยี่สิบหก จริงๆ ขอต้อนรับสู่การเปิดตัวของรถกระบะอนาคต สองพันยี่สิบหก BYD Hyper Drive Cruise Global XV แปด รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการพลัง ความเร็วและความอัจฉริยะในคันเดียว ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูสิครับ เสียงลมพัดเบาๆ ถนนยาวสุดสายตาและใต้เท้าของคุณคือแรงบิดระดับมหาศาลที่พร้อมจะพาคุณทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันหยุด นั่นคือสิ่งที่ เอ็กซ์ วี แปด ตั้งใจมอบให้กับผู้ขับทุกคน BYD Hyper Drive Cruise Global XV แปด ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะไฟฟ้าธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะพาอุตสาหกรรมยานยนต์เข้าสู่ยุคใหม่ ระบบขับเคลื่อน Hyper Drive Dual Motion Torque System ของมันถูกออกแบบให้มีแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าสิบ นิวตันเมตร และกำลังสูงสุดกว่า แปดร้อย แรงม้าไฟฟ้าทั้งหมดนี้มาจากมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวที่ขับเคลื่อนแต่ละล้ออย่างอิสระ สิ่งที่ทำให้ เอ็กซ์ วี แปด แตกต่างจากทุกคันในโลกคือระบบ Global Cruise AI Dynamic ปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้เส้นทางทั่วโลกแบบเรียลไทม์ มันสามารถปรับพลังงานระบบขับเคลื่อนและการทรงตัวให้เหมาะกับภูมิประเทศของแต่ละภูมิภาคโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะขับอยู่บนภูเขาหิมะในสวิตเซอร์แลนด์ หรือทะเลทรายในดูไบรถจะเข้าใจพื้นผิวนั้นเหมือนเคยผ่านมันมาแล้วนับพันครั้ง ดีไซน์ภายนอกของ เอ็กซ์ วี แปด คือการรวมความแข็งแรงแบบรถกระบะเข้ากับความล้ำสมัยของอนาคต ตัวถังใช้วัสดุนาโนกราเฟนไทเทเนียมเชลน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งจนทนแรงกระแทกได้มากกว่าเหล็กทั่วไปถึง เจ็ด เท่าพื้นผิวรถถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยี Hyper Aero Flow ที่ควบคุมทิศทางลมให้ไหลผ่านทุกส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ กระจังหน้ารถเป็นแบบปิดทึบพร้อมแผง Adaptive Light Flow Bar ที่สามารถเปลี่ยนสีตามโหมดการขับ เช่นโหมดขับทั่วไปจะเป็นสีขาวนุ่มโหมดสปอร์ตจะเปลี่ยนเป็นแดงเข้ม และโหมดออฟโรดจะเปล่งแสงสีทองอำพัน ดูดุดันและทรงพลังในยามค่ำคืน ไฟหน้าเป็นแบบ Quantum แอล อี ดี Vision Beam ที่สามารถปรับองศาและระยะของลำแสงตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ และยังมีโหมด Follow Eye System ที่หมุนตามการมองของผู้ขับขี่เพื่อให้ทัศนวิสัยดีที่สุดในทุกสถานการณ์ เมื่อคุณก้าวเข้าไปในห้องโดยสาร จะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในยานอวกาศสุดหรู เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์แบบ Zero Pressure Ergonomic Design หุ้มด้วยวัสดุ Bio Leather ที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติและวัสดุรีไซเคิล เบาะสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น มีระบบนวดแบบแรงสั่นนาโนที่ช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการขับขี่ระยะไกล หน้าจอหลักคือ Panovision เอ อาร์ Smart Console ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วที่แสดงผลแบบ สาม มิติพร้อมระบบควบคุมด้วยเสียง Hyper Voice โอ เอส ซึ่งเข้าใจภาษาได้มากกว่า ห้าสิบ ภาษารวมถึงภาษาไทยด้วยคุณสามารถพูดว่า เปิดโหมดออฟโรด หรือปรับอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา ระบบจะทำงานทันทีอย่างแม่นยำ ระบบเสียงในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ เอ็กซ์ วี แปด โดดเด่นมันใช้ระบบ BYD Quantum Wave สิบเอ็ดจุดสอง Sound Stage ลำโพงทั้งหมด ยี่สิบ ตัวกระจายอยู่รอบห้องโดยสารให้เสียง สาม มิติที่สมจริงระดับสตูดิโอ เมื่อคุณฟังเพลงเสียงเบสจะไม่เพียงดัง แต่รู้สึกได้ถึงแรงสั่นของคลื่นเสียงที่ไหลผ่านร่างกาย และแน่นอนรถกระบะคันนี้ไม่ได้มีไว้แค่บนถนน มันเกิดมาเพื่อทุกพื้นที่ระบบ Hyper Terrain Response เอ ไอ สามจุดศูนย์ จะตรวจจับพื้นผิวถนนในเสี้ยววินาทีและปรับแรงขับให้เหมาะสมแบบอัตโนมัติ หากขับบนหิมะระบบจะเพิ่มแรงบิดล้อหลังเพื่อไม่ให้ลื่น ถ้าอยู่บนโคลนระบบจะปรับแรงดันยางและระดับช่วงล่างให้เหมาะกับพื้นผิวในทันที พูดถึงช่วงล่าง เอ็กซ์ วี แปด มาพร้อมระบบ MagLock Adaptive Suspension ที่ใช้แรงแม่เหล็กไฟฟ้าควบคุมการยุบตัวของโช้ค สามารถยกตัวรถขึ้นได้ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรในโหมดลุยน้ำและลดลงอัตโนมัติเมื่อขับความเร็วสูง เพื่อความเสถียรและความประหยัดพลังงาน ในส่วนของแบตเตอรี่ เอ็กซ์ วี แปด ใช้เทคโนโลยี Hyperblade Fusion Battery สองจุดศูนย์ ที่สามารถชาร์จไฟได้จาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งยาวถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร และยังมีระบบพลังงานสำรองแบบ Solar Hybrid Grid Roof ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ชาร์จเพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อวัน สำหรับคนที่รักการผจญภัย เอ็กซ์ วี แปด มาพร้อมระบบ Auto Deploy Utility Deck ที่สามารถเปิดท้ายกระบะเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะตั้งแคมป์หรือแท่นชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทันที รองรับกำลังไฟสูงสุดถึง สิบห้า กิโลวัตต์ คุณสามารถชาร์จโดรนโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นได้จากท้ายกระบะคันนี้ และนี่คือจุดที่ทำให้มันล้ำกว่าใคร เอ็กซ์ วี แปด มีระบบ Self Drive Global เอ ไอ Pilot เจ็ดจุดสอง ที่สามารถขับอัตโนมัติได้ในทุกประเทศทั่วโลก มันเรียนรู้กฎจราจรของแต่ละประเทศอัตโนมัติ และปรับการขับให้เหมาะกับสภาพถนนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเลนซ้ายของไทยหรือเลนขวาของอเมริการถจะเข้าใจและขับได้อย่างปลอดภัย ระบบความปลอดภัยรอบคันคือ Guardian สามร้อยหกสิบ องศา Matrix Shield ใช้กล้องควอนตัม สิบหก ตัวและเรดาร์ความละเอียดสูง สิบสอง จุดตรวจจับทุกสิ่งรอบรถแบบ สามร้อยหกสิบ องศา หากมีสิ่งกีดขวางระบบจะเบรกอัตโนมัติและแจ้งเตือนด้วยเสียงโทนนุ่มเพื่อไม่ให้ผู้ขับตกใจ ในกรณีเกิดอุบัติเหตุระบบจะส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ไปยังศูนย์กลาง BYD Global Network และถ่ายภาพสถานการณ์พร้อมพิกัดแบบเรียลไทม์เพื่อให้ทีมช่วยเหลือเข้าถึงได้เร็วที่สุด สิ่งที่ทำให้ เอ็กซ์ วี แปด เป็นมากกว่ารถกระบะคือ ความเข้าใจในผู้ขับ ด้วยระบบ Emotion Sense Drive เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์อารมณ์จากเสียงและสีหน้า ถ้าคุณเหนื่อยรถจะเปิดโหมดพักพร้อมเพลงผ่อนคลายและกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนจากระบบ Aroma Mist Diffuser ถ้าคุณอารมณ์ดีรถจะเปิดไฟภายในสีสดใสและเสียงเพลงสนุกสนุกให้เข้ากับบรรยากาศ พูดถึงดีไซน์ภายในมันถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Human X Machine Harmony ทุกอย่างตั้งแต่แผงประตูไปจนถึงพวงมาลัย ล้วนถูกออกแบบให้โอบล้อมผู้ขับเหมือนห้องควบคุมของนักบินอวกาศ เบาะหลังยังสามารถพับราบกลายเป็นพื้นที่นอนพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิและแสง เพื่อให้คุณพักผ่อนได้ทุกที่ทุกเวลา ในเวลากลางคืน เอ็กซ์ วี แปด จะเปลี่ยนบรรยากาศในห้องโดยสารให้กลายเป็น ห้องแห่งแสง ด้วยไฟ ambient light ที่เปลี่ยนเฉดสีได้กว่า สามสิบสอง ล้านเฉดสี และยัง sync กับจังหวะหัวใจของผู้ขับผ่านเซ็นเซอร์ชีวภาพในพวงมาลัย ระบบสื่อสารในรถก็ล้ำไม่แพ้กันเพราะมันเชื่อมต่อกับดาวเทียมโดยตรงผ่าน BYD HyperSat Link ทำให้คุณออนไลน์ได้แม้อยู่กลางทะเลทรายหรือยอดเขาสูง ระบบสามารถแปลภาษาแบบเรียลไทม์ระหว่างผู้โดยสารต่างชาติในรถคันเดียวกัน ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแนวคิดของคำว่า global ที่ เอ็กซ์ วี แปด ยึดถือ รถที่พร้อมสำหรับโลกทั้งใบไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมันจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมไปกับคุณเสมอ และนี่คือความหมายที่แท้จริงของชื่อมัน Hyper Drive Cruise Global เอ็กซ์ วี แปด รถกระบะที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ขนของหรือขับทางไกล แต่มันเกิดมาเพื่อสร้างประสบการณ์แห่งการเดินทางในระดับโลก สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบแนวคิดรถแห่งอนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง NV Neoverse ของเราไว้เพราะเรายังมีอีกหลายคอนเซปต์สุดล้ำจากโลกของ เอ ไอ และเทคโนโลยีที่คุณไม่ควรพลาด ทั้งหมดนี้คือภาพฝันที่ถูกสร้างขึ้นโดยพลังของปัญญาประดิษฐ์ เพื่อจุดประกายความคิดใหม่ในโลกของยานยนต์แห่งอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการเดินทางครั้งต่อไปในโลกของนวัตกรรมที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่รับชมครับ